มึงก่อนเอาตายเอ้ยเดินทางมาเฮาเนี่ยตาย ฟ้อนซอยกันเด้อพ่อขั้วแม่ขั้วบานี่ ผู้บ่ขั้วก็ฟ้อนซอยกันเพิ่นว่า คนฟังตาได้มาหน้าแม่นมื้อนี้ บ่มีหยังแล้วมาตอนนี่แต่พรเด้อแม่นสงไง คนฟังเด้อคู่สุทานยามีมานเด้อแม่นมาไกล มาได้ให้ไกลหลีกห่างผู้มีเมียเด้อนอนในข้างเที่ยวอุ้มนั่นละอยู่สู่คืน หนอคนฟังเอ๋ย ยวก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  ยวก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  ไฟมันตัดเนาะพี่น้อง คนงามสาวคนงามนั่นละแม่นจังนอความดำจำทองเบิ้งทันสมัยนี่พระจองนั่นละบ่และเจ้า อยากขอเอาแต่งสอนขบอนอ่อนซ้อนเด้เด้คนงามเอ๋ย ยวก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  ยวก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  สอยสอยครับพี่น้องฟังสอย สอยทีมงานเพื่อตายเด้อ แก้วนะแก้ว เพิ่นว่าครูแต่งงานกับครูพติดหนีสหกรณ์ในแก้ว บาดราษฎรแต่งงานกับราษฎรพติดหนีธกสเพิ่นว่า บาดมาหมอแต่งงานกับหมอเพราะว่าเป็นแนวไหนแก้ว ห่วยมันก็ดีตัว ต่างฝ่ายต่างมีเงินเดือนเว้ย มันบ่แม่นจังซั่นนั่นติแก้ว จังได๋ซั่นน่ะ เที่ยวว่าแต่ความดันในกันอยู่เบิดคืนก็ยังโอ้ยบักเวทมึงเลย สอยทำไมก็บ่สอยสอยโง่มาตายแบบนี้ล่ะ คนงามว่าจังไรน้าแม่นคนงามให้ขอทำมีคู่ละบ่โสดบ่นอหรือว่ามีแค่สู่ ว่าไว้นานให้ไอ้ชม ห่างตาคมเอ่ย ยวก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  ยวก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  คำนางเหตุจังไรนอจังสิได้เป็นเจ้าของหัวใจของโจคนงามให้ขอทำว่าแบบจะแขนเป็นแฟนนายนั้นไหนบ่นาง หนอคนงามเอ๋ย ยวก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  ยวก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  สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย สอยดีงามเด้อตายเด้อมันยังอยู่วัดอยู่ว่า แก้วนะแก้ว สาวหางเครื่องมามือนี่ ขนแขนก็บ่มีได้แก้ว โอ้ยมันก็บ่มีแล้วของผู้สาวเว้ย ขนแข้งก็บ่มีได้แก้ว โอ้ยผู้สาวก็ยังวะ ขนขาก็บ่มีได้แก้ว โอ้ยก็ยังว่าผู้สาวก็ยังวะ ฟาดฝนหีบายาได้แก้ว โอ้ยบักเวียนมือจะเปิดมันเด็กโอ้มาตายแต่เนี่ยเดียวนี่ล่ะ คำนางอายเขาจ้องหน้าเหม็นตัวเจ้า เอาไปเป็นแม่เจ้าเฮือนเป็นแม่สีเรือนสืบพันธุ์ตายไว้ พ่อให้นานาได้หนอแนว หนอคนงามเอ๋ย ยวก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  ยวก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  คำนางขันบ่ที่ว่าอายขี้ลายชายหูยาวนั้นรูปบ่หลอสิไปขอเลยมืออื่นเศร้า สู้เจ้านั้นก่อนจังลอง หนอคนงามเอ๋ย ยวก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  ยวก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  สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย สอยดีงามเด้อตายเด้อ นกกระแทนในมินควงปลายบก เออจังสิก็คือแน่เด้อเว้ย ฝนมาตกมาหัวล้านแตกเถิบ โอ้ยบักเวียนมึงแทงหนังเข้าไปอีบาด สอยทำไมก็บ่สอยมันโง่มาตายแต่นั่นนี่ล่ะ มาเครื่องหัวมันนี่อีกละมัน
สอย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 หนังบักตื้อไปเบิ่งทั้งหน้าเด้ออย่ามาเบิ่งทั้งหลังคือหมอเด้อจังสิก็ว่าสอย
คำนางมาเสียได้น่าละแม่นละดี เตะคนงามเอ๋ยอายนี่เกิดน่าละแม่นปีสีหลดบ่เห็นหีเจ้าตั้งแต่น้อยปัจจัยม้อยมาสัมพันธ์เพียงใด เลือใจตัวเองหลายหนา เบิ่งไทยนาหน้าน้อยงามน้องนาทำส่งฟังหวยอยากผูกกล้วยพ่อได้นอแนวละเอ๋ยคำเอ๋ย ยวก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  ยวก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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเสียงพวกกล้วยจุบ โอ้ยมันเปิดมันเด้บักเวียนมึงเอ้ย เนี่ยยังแก้วคือปล่อยเฮานี่ โอ้ยกะสิบ่ปล่อยจังได คันว่าซอยกะซอยไปสิบ่เรียนพะโลพะงานหมด ว่าสติว่าซอยบ่หมอนี่แหม่แก้วแก้วเตือนเฮามามื้อต้องขึ้นว่าสิพาเฮาเฮ็ดจังไดเว้ย ห่วย เฮามาซอยการซอยงาน พระครูเพิ่นมื้อนี้เฮาคิดว่าสิส่วนตัวนี้เดินทางไปหาเฮียพอประหลัดตื้อซะก่อน ว่าเพิ่นสิพาพวกเฮาเล่นเรื่องหยังลำเรื่องหยังซั่นนี่ โอ้ไปก็ลองเสียงมาก่อนแม่ล่ะแก้ว เนี่ยแม่นเสียงตัวบรรยากาศ โอ้ยแก้ว วางสองสามมือวันนี้โอ้ยมันควรห่อนเนี่ย ห่อนห่อนมวนห่อนธรรมดา เหงื่อไหลไข่หน่อย ยามมันหนาวอ่ะนะหน วหนาวเสียงเฮาบ่อยู่คงที่ได้แก้วมันไปมารีมาลอยของมันฮ้อนมันหนาวอยู่บ่เซากันยังวะ
โอ้ยมันก็ธรรมดาละตายเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นจังว่า กุมภามีนาเมษา มันก็สั่นจ่อมอเข้ามาพฤษภาเนาะมันก็ มีฮ้อนมีหนาวธรรมดาล่ะดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
จังว่าเสียงเฮาบ่อยู่คงที่จังว่าเฮาอยากลองเสียงมือซะก่อนอ่ะ
ที่เฝ้าร่องในเฝ้าเดินทางไปหาเฮียพลอยอย่ามันเดึกอย่าเพิ่นคล้องเพิ่นถากันดอก
เตรียมทาดีๆก็แม่นลองเสียงก็ได้ห้วยบักลาเชลียนของสายไม้ลมได้นี่จะหน่อยเนี่ย
นะเนี่ยเฮ็ดหยังคือดังตอบ
เอาก็ลองเสียงเว้ย
เฮ้ย ลองก็ลองคอยโพดเลยเว้ย
เนี่ยเสียอยู่ไหนสั่น
อ้าวเจ้าไม่ได้มันต่อยตูมันแห้งเว้ยมันเฮ็ดอย่างเดียวนี่ตาย
ต้องเรียกเสียงตูอย่างบ่
โอ้ยเรียกก็เรียกโพดเรียกเรือดูเว้ยห้องก็เรือบ่เนี่ยมันตื่นบ่แห้งเกือบมันตกกล้วย
เจ้าแก้วเฮาสิห้องหาลมเจ้าบ้านว่ามันฮ้อนนี่
โอ้ยเศร้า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 ตายอย่าไปห้องหามันล่มเราเป็นผลเป็นลมมาแล้วมันยากยังวะ
โอ้ห้องบอกขึ้นมาจังหน่อยมันฮ้อนก็ยังวะ
มันก็คือเนี่ยเอ้าที่เฝ้าห้องนี่เฝ้าเดินทางไปหาเฮียพอหยาดมันเดือก
ยามทานี่ก็ไม่ร้องเสียงกันนะ ลมมันโชยมา พาใจกองแจง ลมมันโชยแรงข้าให้หมอยกระจุยกระจายอยากจะโดดทะเลชีวิตเสียเพลนั้นไม่อยากตายแสนเสียดาย
แล้วมันเสียดายแห้งแต่ละบาดนี้เนาะ
ตายแล้วไม่ได้เซิง
โอ้ยประเภทนี้นี่บ่ร้องเสียงร้องก็ร้องดีๆงามสักตัว เอ้ามานี่กัน จะเฮ็ดจังได๋แก้ว
โอ้ย
ร้องเสียงก็ร้องดีเรื่องงามให้ทางเครื่องเต้นแต่ตัวมันจังแม่
เอาจังซั่นบ่แก้ว
จังซั่นตัว
เอามานี่ลาน้อยเข้าศูนย์ จักบาทก่อนนะ มักไก่ซ้ำเมียเด้อมอบให้สำหรับผู้มักไก่ตีในแก้วนี่ต่อด้วยมักผู้สาวบ้านเพิ่นต่อด้วยสาวแลบ้านนายเพิ่นจักบาท ลาเมียเอ้ยอดเอาสาเด้อเจ้า อดสาว เมียนขี่ไก่ ถึงแม้ว่าสิมีให้ อายบ่ป๋าบ่ถิ่มบ้านเมียอายย้อนมักแหง ถึงยามแลงยามเศร้า ให้เจ้าคอยทนเอาต้มน้ำไว้ถ้าปี ใส่หัวคายอย่างดี ใบเสไข่ใส่ของไม่ขามนั้น แม่นอ่อนนำไว้เด้นอ คนไท โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย กระต่างก่อนเรื่องให้ประชาสัมพันธ์จากมาเนี่ย แก้วประชาสัมพันธ์ให้หลวงพ่อเนี่ย
อ่ะบัดนี้ก็ทั้งหลวงพ่อเพิ่นว่าจะเพิ่นอยากสั้นบาทเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ซอยกันผู้ละหาละทิพแล้วแต่กำลังศรัทธาเฮาเนาะ มาซอยสั่งซอยแปลงวัดวาอารามพุทธศาสนานำกันเนาะพี่น้องเนาะ สาธุอนุโมทนานำพี่น้องเนาะพี่น้องให้เพิ่นจะให้ทายกวัดเพิ่นออกสั้นบาทบาทนี้เนาะพี่น้องนะครับ อ่ะต่อตายบาท
อ้าวจื้อละหน่อยอันนี้ เมียอยู่บ้านทำหน้าที่ต้มน้ำให้ พี่จะเอาล่างหน้าไก่ไปคุณเอ๋ยสองเวลาเช้าแรงทำตามเคย โอ้เมียเอ๋ยคนดีแม่เสียเรือน ถึงตอนสายแดดร้อนคอยทำตุ่ม ใช้โฟมนมปูพื้นให้ด้วยนะ ยามแดดแก่เข้าร่มเงินตามสายคา ที่จะพามั่งมีอีกนั้น สองเดือนนั้น เดือนนั้นสิพาทำที่จริงใหญ่เพี้ยนเอาไก่พามาหมวยล้อทอดดี แม่นสีขียายสาแถวเฮือนอดเอาเด้อแม่สีเรือนยาได้มีคำปล่อย เงินร้อยเงินพันเงินหมื่นผ่านไปนี่ลำสะอื้นค่าตัวต้องหลักแสน จะเปิดพันใหญ่โด่งดังซื้อทั่วแดนให้กับพวกแฟนแฟนไก่ชนเขาได้ชม ลูกผสมไก่ใส่งอนไทยขาเราหลายสายพันธุ์มาเข้าก้อยประกาศก็มีขาย อนาคตจะพาน้องอยู่สบายทำไก่เก่งไว้ขายให้แฟนไก่เขาได้ดู รู้ต้นน้องเนี่ยแพงยาสิจม รู้ต้นน้องเนี่ยแพงยาสิจมอดสะดมสู่มือ สู่มือไก่มันดีบ่แม่นทาง ที่สิจ้างเดือนหนึงก็เป็นแสนให้แฟนๆเขาเห็นว่าจะเป็นคนเลี้ยง เพียงตัวเจ้า ทำตามที่ไอ้สั่งว่าผิดหวังดอกลาที่พาน้องบ่จน ให้สีมนพันงากอดเดาทุ่มบัดนี้บ่ยอมเขา ไก่เก่งเฮาที่เพียนไว้
ลาน้อยว่าอ่านไปทั้ง มักผู้สาวบ้านเพิ่นบาดนี้ ทำบุญทำทานไปนำกันนะพี่น้องเนาะปฏิสังขรณ์วัดว่าร่างพุทธศาสนานำพ่อใหญ่ทายกวัดเพิ่นสั่นบาทไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ได้บุญไปพลานิสงส์หลายๆเด้อพี่น้องบ้านอ่างศิลาเฮามื้อนี้นะครับ มาซอยการซอยงานมารวมมาห่วม งานวันเกิดหลวงพ่อเฮามื้อนี้ มาพอผู้สาวบ้านเพิ่นเจ้าผู้แก้มเปิ้นเบิ่นเกินผู้งามถูกใจ กลับมายามบ้านช่วงสงกรานต์ปีใหม่ ดูผิวงามมีแต่ผู้สดใสมีแต่บอนใหม่ๆมีไผจองเร็วบ่นอน เห็นแล้วเป็นตะจับตะบายโอ้ใจแม่นงามหลายหาบ่มีผู้ทอน อาอยากสิขอเป็นแฟนเดินเคียงข้างขอแขนเป็นแฟนกันได้บ่นอน ขอถามเจ้า บอกแนบบ่อายถูกสเปกอายหลายเสียดายเด้อายบ่รอ คนผู้สมัยพอมีสิทธิ์แน่อยู่บ่ ผู้สมัยพอมีสิทธิ์แน่อยู่บ่ถึงหน้าตาบ่รอก็มีฮักเดียวใจเดียว เดียวเห็นนาง เห็นน้องมางามหลายเลิศสุขากิริยาเรียบร้อยดูรอยยิ้มก็ดีงาม บ่อาจห้ามใจทนอยู่บ่มีไหวอยากเป็นแฟนคนไทยสิว่าจังไดเด้น้อง ใจจะมองสงสารใจตัวเองนักหนา รูปร่างหน้าตา ของเราเทียบเจ้าบ่ได้ น้องเป็นหงทองอยากเป็นเจ้าของจับจองหัวใจ ย้อนมักเจ้าแหงอยากว่าเว้าออกไปให้น้องสงสารใจคนผู้หายมักเดเด้อ เหลือลืมเว้า ลืมเว้าย้อนมักหลายจะกล้าว่า คือว่าบุญ วาสนาจังได้มาพบพ่อน้อเจ้าจังมักแหง งามหลายเด้พี่บ่ได้กันแกล้ง กันแกล้งเว้ายองใส่ไปลอยลอยค่อยถ้าฟังคำสาวผู้บ่าวจี บ่ลวงลอ อ่ะ บาดเนี่ยอ่านรวมทั้งสาวแหล่บานหน้าลาหน่อยบานอีกเพลงหนึ่ง ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องอ่ะ ขอให้มุนมุงของเสียงของรันคือผลบุญเด้อพี่น้องเฮานอนใน